ปรบมือพร้อมครูแพรวนะ
สองที่
อ้าวทั้งหมดยืนขึ้นเลย เราจะกระโดด
อยากเวียนหัวนะไม่ใช่จะ
เราจะกระโดดเบาๆก่อนสองทีนะ
เก็ตนะ
อย่างนี้นะ
เวียนหัว
ตึง ตึงแล้วหยุดนะหนึ่ง
ไม่ ไม่ตก ดึง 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 ดึงให้เท้าลอยให้เท้าลอยเท้าลอยเท้าลอยใช่ถูกต้อง ดึงดึงอีกมา ดึง เท้าลอยด้วย อืม
เวียนหัว
อืม เท้าลอย
เอาละเดี๋ยวคุณครูจะแจกห่วง คนละเท่าไหร่
หนึ่งร้อยห้าร้อย
คนละหนึ่งห่วง เอาดูครูแพรเป็นตัวอย่าง เราจะกระโดดแบบไหนก็ได้ เมื่อกี้เราตบมือสองจังหวะเนาะใช่ไหมสองทีนะ เดี๋ยวดูครูแพรก่อนนะ แบบไม่ซ้ำกันนะครูแพรยังไงก็ได้นะ
ได้เลยค่ะ
เคยแล้วไม่ต้องสอน
ทวนใหม่ เอาละคนละหนึ่งห่วงหาที่อยู่ตรง
ขอเอาอันใหญ่นะ
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนที่ทีละคนเลยอ่ะไป
นี่อันใหญ่ปุ้มเลย
รอรอจากครูสอรอจากครูสอ
อ่ะมา
ฮันนี่เราอันใหญ่ปุ้มเลย
ไป
โยก
แยกกันไว้ครับ จะได้ไม่ชนกันไว้
เบี้ยว ยังไม่ได้
กว้าง
ห่างๆกันเลยครับตรงไหนก็ได้
กว้างได้เลย
ไม่ชนกันนะ
กว้างได้เลย
ฮูลาฮีทเลย
อืม เตรียมตัว
ใช้ฮูลาฮีทเลย
เอวาระวังเอวาระวัง
ระวังชน ระวังชน
ไอ้อย่างบนโต๊ะ
ทางนี้ขยับให้คุณหน่อยโอเค
อืมเตรียมตัวนะ
ที บี ดี
เตรียมตัว
ยังไงก็ได้เลยนะ ยังไงก็ได้เลย
อ่ะเดี๋ยว ครูแพรช่วยตีกลองดีกว่าครูแพรไม่ต้องกระโดดนะเตรียมตัวนะ
ได้เลยค่ะ
กระโดดพร้อมกลองนะ
ทำยังไงก็ได้เหรอ
สอง
ทำยังไงก็ได้ใช่ไหม
ที่เป็นสอง
อ้าว
เขาต้องตั้งคู่
เอาละเพิ่ม
เว้ย
ตอนนี้ยากขึ้นแล้วนะ
อยากกิน
<laughs> ตามสบายจะไว้ตรงไหนก็ได้เอาตามสบาย
โห แต่ว่าอย่าไปเบียด
นะ
แต่ว่าจังหวะต้องทันนะ
อย่าไปเบียดที่คนอื่นนะ
เอาตรงกลางเลย
เออแต่ว่าจังหวะต้องทันนะกระโดดทันนะถ้ามันไกลเกินมันจะโดดไม่ทันนะ
วางตรงตรงนี้ค่ะอ้าวของหนูของหนูโอเค
ดูนะ
มันจะทันไหมล่ะ
ห้ามห้ามเข้าห่วงคนอื่นนะ
อ่าห่วงใครห่วงมันนะจำให้ได้ว่าใครอยู่ห่วงไหนนะ
ดูห่วงตัวเองใช่
มีได้ไกลมาก เตรียมตัวหนึ่ง โอ้โห หลายคนเอาละตอนนี้
มีหัว
ห้องมันเล็กนะวางหัวยังไงไม่ชนเพื่อนนะครับวางหาหาจุดวางเองแล้วกันเนาะ จะย้ายตำแหน่งก็ได้นะที่ไม่ชนเพื่อน มีได้ย้ายไหม
แฮ วแฮวยาวเนี่ย
ไม่คนละอันแล้วไงครบแล้วไงครบแล้วไงอ่ะของหนู
โอ้โหได้ได้ได้
ยังไงก็ได้นะ
โอ้แล้วไม่ไปไหนเนี่ย
เออ
มันติดกันหน่อยนะพี
เดี๋ยวของหนูของหนูขยับมานิดนึงแล้วกันนะมันมันใกล้มันใกล้เกินไปมันนี่ขยับมานิดนึงเออมุมของหอนะโอเค
่ โอ้ชิ
ห้ามเข้าห่วงเพื่อนนะ ระวังเองนะ
ไม่เอฟซีระเบิดนี่คิดอะไรออกแล้วทำแบบนี้
อู้มิลลี่วางเท่มากเลย อย่าเข้าห่วงเพื่อนนะ
ก็แล้วแต่สองจังหวะนะอย่าให้เกินอ่ะหนึ่ง เตรียมตัว อ่าหลายคนเริ่มหมดแรงแล้วนะ <laughs> เอาละ เอาคุณแพรวช่วยเอาห่วงนั้นเพิ่มหน่อย
ได้เลย
อ่านี่คนละสี่ห่วงแล้วนะ
หนูเวียนหัว ลงไปหน่อย
เออ เว้นหัว
เป็นหัว
ก็เพราะ
ลง
ใน
ถ้า
ไปเลย
ที่สุด
ลงไปหน่อยเลยอะ
ถ้า
คุณสาวคุณสาวดูดิ
อ่ะ
ไหนอ่ะแล้วแต่
ยังไม่ได้หัวเลย
เวียนหัวท่าหนูเวียนหัวเมื่อกี้หนูทำท่าเวียนหัวทำไมล่ะ
โอ้
ก็หนูทำเองอ่ะเปลี่ยนท่าใหม่ที่ไม่เวียนหัวดิ
ตอนที่หนูอยู่บนรถหนูก็เวียนหัวแล้วนะ
อ้าวเตรียมตัว อ้าวไม่รอละมิลลี่มา สองจังหวะนะ
ระวังสับสนนะ
ห่วงสี่ห่วงของเราอยู่ไหนอย่าเพิ่งเข้าห่วงเพื่อน
อย่าสับสนกับของคนอื่นนะอันนั้นของเอเจหรือเปล่าอันนั้นของเอเจ่
ใช
มิลลิมิลลิอันนั้นของเอเจ
ของ เอ เจ คืนของเอเจ
ใช่ของมิลลิครบสี่อันแล้วค่ะ
เอา เอ เจ เอาขับคืนที่เดิม เมื่อกี้ของมิลลี่เขาเลื่อนของหนูไป อันนี้ของหนูอะ
จึ๊บ
นี่ของหนูเมื่อกี้เพื่อนเขาเลื่อนเขาเลื่อนน้องเขาเลื่อนไปอ่ะ สองท่าสี่ห่วงแต่สองท่านะห้ามเกินนะห้ามท่าห้ามเกินนะเตรียมตัว อ่าของมิลลี่อ่ะสี่ห่วงนู้นนะของมิลลี่นะอ่ะมิลลี่ไปเรียบเตรียมตัวค่ะ ยืนครับ
โอ้โห โอ้ย
เอาละเพิ่มความยากเข้าไปอีก
ลงไป
เอาไปประกอบหนึ่งอันเลยห้ามห้ามโดนอุกกาบาต วางเองเลย
โอ้โหหนูถือ
<laughs> วางเองเลย
ตรงไหนอะ
ไม่รู้แล้วแต่
สอง
เพราะว่าตรงไข่ตัวเอง
อืม
ตรงนี้ คิดอะไรออก
ห้ามโดนนะตอนห้ามโดนนะ
วางยังไงก็ได้ตรงไหนก็ได้แต่ห้ามโดนอ่ะไม่รู้แหละ
มันเหยียบห่วงด้วย
โอ้
อ่าอ่าโอเคเต็มตัว
อ่ะลองดู
พร้อมนะคิดเองนะ มิลลี่เสร็จยังคะ อ่ะให้เวลาแป๊บนึงเร็วๆอ่ะเร็วๆ โอเค
เอวา
โอ้ ระวัง รองเท้าเกี่ยวนะ
อ้าวรอบสุดท้าย
สามสาวฝั่งนั้นไม่มา
เชิญเลยครับอ้าวเอาไปประกอบการเล่นด้วยอ้าวไม่รู้อ่ะพี่
โอ้โหง่ายมากเหยียบได้ไหม
ได้แล้วแต่เลยอันนี้ได้อันนี้ได้
เร็ว
แต่ว่าแก้วอ่ะห้ามโดนแต่เก้าอี้เหยียบได้
โอ้ วางดีๆนะวางดี
เฉพาะเฉพาะแก้วห้ามโดนนะ เออแต่แก้วห้ามโดนอ่ะไม่รู้แหละ
นั่งนั่งนั่ง
อืม
เหยียบไปได้ไหม
ต้องต้องเป็นท่าอะไรก็ได้ได้ก็ได้แต่ต้องเป็นท่านะ
เหยียบไปได้ไหม What the
แต่ว่าต้องเป็นสองจังหวะนะ
ใช่
อันนี้ของของของหนูอยู่นี่ของหนูอยู่นี่เออ
แล้ว
ของหนูอยู่นี่
ลบ
อ้าวแต่ว่าห้ามโดนนะทำไงดีอ่ะ
ห้ามห้าม
ก็ไป
เก้าอี้โดนได้เก้าอี้โดนได้แต่สีฟ้าห้ามโดนนะเตรียมตัว
มุดมุดเก้าอี้ได้ไหมอ่ะ
จับกันซะยากเชียว
สองทันไหมล่ะถ้ามุดเก้าอี้ทันไหมล่ะสองจังหวะตึงตึงทันไหมล่ะ ถ้าไม่ทันก็ไม่ทันก็ฟาวสิเตรียมตัว
โอ้
แต่เอวาต้องห้ามโดนสีฟ้านะเตรียมตัว
รู้ แล้ว
พร้อมนะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ตรงนี้
โอ้ย
เอาไว้ข้างใต้ อย่างนั้น เอาไว้ข้างใต้
อะไรเนี่ยโอ้ไม่ท้าไม่ท้าทายเลยอ่ะอืม
มีเก้าอี้แล้วดูเหมือนจะยากขึ้นเนี่ย
เก้าอี้บุบหมดแล้ว
รอบสุดท้าย
ดูดูนี่
สามารถสามารถ
มันจะทำอย่างเงี้ย
โอ้โห
โอเค อ่ารอบสุดท้ายสามารถกระโดดไปห่วงบ้านเพื่อนได้ด้วยรอบสุดท้าย
นี่นี่
แต่ว่า
เชื่อมไหม
ระวังชนกันนะ
มันจะต้องไปทางนี้
จะเชื่อมไหมจะเชื่อมไหม
ไม่
อ่ะอ่ะให้แล้วแต่เลยอ่ะใครอยากจะย้ายห่วงยังไงก็ได้
เราจะเอาข้อเอวอะไม่ได้ไม่ให้
อ่ะย้ายห่วงได้เชื่อมกันได้เชื่อมกันได้
เอวะเอวะเข้าบ้านเรา
เชื่อมไหมเชื่อมไหม
ไม่เชื่อไม่มีวันเชื่อ
อ้าวแต่ว่าไปบ้านคนอื่นได้นะเราโดนไปทั่วได้เลยนะ
ไม่เชื่อเราเชื่อเชื่อ เพราะเรางอนกันอยู่
เอ้ย
อ่ะอ่ะเตรียมตัวไม่รอแล้วนะ
เดินบ้านคนอื่นได้เลยนะ
ใครจะต้องทำอย่างนี้ได้
อืมเตรียมตัวนะ
What the
อ้าวโดนห่วง โอ้ยเก่งมากเก่งมากอ้าวไปช่วยเก็บของครับไป
เก็บเก็บ